โอ้โห ซาลาห์แตกหักกับอาร์เน่อ สล็อตและพร้อมลาหงส์หลังโดนดรอปสามนัดติด เกิดเหตุการณ์ตึงเครียดขึ้นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงคนสำคัญของลิเวอร์พูลเปิดปากแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน หลังอาร์เน่อ สล็อตผู้จัดการทีมดรอปเป็นตัวสำรอง ติดต่อกันถึง สาม เกม โดยเฉพาะนัดล่าสุด ที่ทีมบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด สามสาม จนถึงขั้นเปรยเป็นในอาจจะตัดสินใจลาหงส์ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลไม่ชนะในลีก สอง นัดติดต่อกัน โดยเสมอลีดสุดช็อก สามสาม ในนาทีบาป หลังจากก่อนหน้านี้ทำได้แค่เสมอในบ้านกับซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง และใน สาม เกมหลังล่าสุด ของลีกสล็อตตัดสินใจดรอปซาลาห์เป็นตัวสำรองทั้งหมด โดย สอง เกมหลังสุด บังโมไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลย หลังจบเกมที่แอลแลนโรสดาวยิงอียิปต์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยความไม่พอใจ ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุถึงการแตกหักกับกุนซือชาวดัตช์ว่า ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมต้องนั่งข้างสนามตลอด เก้าสิบ นาที เป็นเกมที่ สาม แล้ว และผมคิดว่าเป็นครั้งแรกในอาชีพของผม ซาร่ากล่าว เขายังแสดงความรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกสโมสรโยนความผิดให้ ผมผิดหวังมาก ผมทำเพื่อสโมสรแห่งนี้มากมายในหลายปี โดยเฉพาะซีซั่นก่อน มันดูเหมือนสโมสรโยนความผิดให้ผม ผมรู้สึกแบบนั้น ซาร่าอ้างว่าสโมสรไม่รักษาสัญญาที่เคยให้ไว้ในช่วงซัมเมอร์ และยอมรับว่าความสัมพันธ์กับสล็อตได้เปลี่ยนไปแล้ว ผมเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาร์เนอร์สล็อต แต่ตอนนี้เราไม่มีความสัมพันธ์กัน และผมไม่รู้ว่าทำไมมันดูเหมือนมีคนไม่ต้องการผมในสโมสร นอกจากนี้ยังเปรยถึงการย้ายทีมในช่วงปีใหม่ โดยมีแผนบอกลาแฟนบอลก่อนเดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพเนชั่น ผมโทรบอกให้พ่อแม่มาดูเกมกับไบรตัน มันไม่สำคัญแล้วว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่า ผมจะอยู่ที่แอนฟิลด์เพื่อบอกลาแฟนบอลก่อน ก่อนผมจะไปเล่นรายการแอฟริกาคัพเนชั่น เพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนผมอยู่ที่นั่น โอ้โห บอกได้เลยนะครับ ตอนนี้แย่ทุกอย่าง และซาร่าก็ดูเหมือนว่าจะทะเลาะกับอาร์เนอร์สล็อตแล้วนะครับ และไม่แน่ในเดือนมกราคมนี้ ซาร่าอาจจะมีสิทธิ์ย้ายทีม แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ